สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเดินเอ้ยมาเดินเที่ยวทะเลนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับชายป่านะคะ เป็นทะเลที่สวยงามมากนะคะ ธรรมชาติที่สวยงามนะคะของประเทศนี้ นี่นะคะ ตรงที่เรามองเห็นตรงนี้เป็นร้านขายเครื่องดื่มนะคะ จะเปิดเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะคะ แล้วเปิดช่วงนี้นะคะทิวทัศน์ที่อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำหรือว่าทะเลนะคะ แต่คนที่นี่เขาน่าจะเรียกเป็นทะเลนะคะ นี่นะคะมีสวนสาธารณะให้ออกกำลังกายด้วยนะคะ ซึ่งหน้าร้อนคนก็จะชอบมานิยม คนจะนิยมมาว่ายน้ำกันเยอะนะคะ คนที่นี่ ประมาณอากาศแค่ ยี่สิบ องศานี้เขาก็บอกว่าร้อนกันแล้วนะคะ จะพามาดูนะคะว่าแม่น้ำเขาใสมากขนาดไหนนะคะ ใสมากๆเลยนะคะ ใสไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เดินตามโค้งไปเลยนะคะ เราก็จะไปเจอสะพานสีขาวๆที่อยู่ไกลๆนะคะ เป็นจุดชมวิวที่สวยนะคะ และก็อยู่ใกล้ๆกับป่าสตรอเบอรี่นะคะ ที่เราจะไปดูกันค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เดินไปก่อนนะคะ เดินชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน